โรงเรียนบ้านวังม่วง ตั้งอยู่ในพื้นที่บ้านพรสว่าง หมู่ที่ สิบสี่ ตำบลเอราวัณ อำเภอเอราวัณ จังหวัดเลย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขต สอง เปิดทำการสอนในระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก บริหารงานโดย นางน้อมใจวังภูมิใหญ่ ผู้อำนวยการโรงเรียน และนางสาวเพ็ญประภาสาริภา รองผู้อำนวยการโรงเรียน ปัจจุบันมีนักเรียนจำนวน สองร้อยห้าสิบสี่ คน มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบหก คน
จากสถานการณ์ปัญหายาเสพติดในอำเภอเอราวัณ เขตอำเภอเอราวัณ มีเขตพื้นที่การปกครองที่มีความเสี่ยงต่อการค้าและเสพยาเสพติด สาม ระดับคือ หนึ่ง พื้นที่สีแดง หมายถึงระบาดหนัก สอง พื้นที่สีส้ม หมายถึงมีผู้เสพแต่ไม่มีผู้ขาย และ สาม พื้นที่สีขาว หมายถึงปลอดยาเสพติด และชุมชนบ้านวังม่วง ตั้งอยู่ในพื้นที่สีแดง สถานการณ์รอบสถานศึกษา จากการสังเกตและสอบถามผู้นำชุมชน ทำให้ทราบถึงสภาพในชุมชน ว่ามีปัญหายาเสพติดแพร่ระบาด เนื่องจากการใช้แรงงานในไร่อ้อย ส่วนยาเสพติดที่พบในชุมชนและบุคคลทั่วไป เห็นว่าเป็นเรื่องปกติคือ เหล้า บุหรี่ และยาเสพติดประเภทยาบ้ากับสารระเหย เสพเฉพาะบุคคลบางกลุ่มในชุมชน นักเรียนคือกลุ่มที่เสี่ยงต่อการติดยาเสพติด ซึ่งส่งผลกระทบต่อความประพฤติของนักเรียนในการแสดงออกในสิ่งที่ไม่เหมาะสม ผลการดำเนินงานสถานศึกษาสีขาว หนึ่ง มาตรการด้านการป้องกัน หนึ่งจุดหนึ่ง สถานศึกษาได้มีการดำเนินการจัดกิจกรรมห้องเรียนสีขาว โรงเรียนบ้านวังม่วงได้เล็งเห็นความสำคัญของปัญหายาเสพติด ซึ่งเป็นปัญหาสำคัญของชาติ โรงเรียนจึงได้ประชุม ปรึกษาหารือในการจัดทำโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุขขึ้น โดยเริ่มจากการประชุม วางแผนของผู้บริหารและคณะครูแต่ละห้องเรียน จากการประเมินห้องเรียนสีขาว ปรากฏว่าปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีผลการดำเนินงานอยู่ในระดับดีเด่น หนึ่งจุดสอง สถานศึกษาได้จัดทำประกาศ และมอบรางวัล หรือเกียรติบัตรห้องเรียนสีขาวดีเด่น โรงเรียนบ้านวังม่วง เล็งเห็นความสำคัญของการเสริมแรงนักเรียน ในการจัดกิจกรรมห้องเรียนสีขาว โรงเรียนจึงได้จัดประกวดห้องเรียนสีขาวดีเด่นเป็นประจำทุกเดือน ซึ่งมอบรางวัลการประเมินห้องเรียนสีขาวที่มีผลการประเมินอยู่ในระดับดีเด่น หนึ่งจุดสาม สถานศึกษามีการดำเนินงาน โครงการโรงเรียนปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ เจ็ด มาตรการ หนึ่ง การกำหนดนโยบาย สอง การบริหารจัดการในสถานศึกษา สาม การจัดสภาพแวดล้อม สี่ การสอดแทรกเรื่องสารเสพติด ห้า การมีส่วนร่วมของนักเรียน หก การดูแลช่วยเหลือนักเรียน เจ็ด การมีกิจกรรมร่วมกันระหว่างสถานศึกษากับชุมชน หนึ่งจุดสี่ สถานศึกษาจัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์เพื่อป้องกันยาเสพติด แอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน และการทะเลาะวิวาท อาทิเช่น กีฬาวังม่วงเกม โครงการทำดีมีรายได้ ค่าย English Camp เข้าค่ายธรรมะณวัดป่าท่าสวย กิจกรรมสัปดาห์วิทยาศาสตร์ กิจกรรมอบรมวัยรุ่นวัยใส ผลการดำเนินงาน มาตรการด้านการป้องกัน จากการนิเทศติดตาม ส่งเสริมและสนับสนุน การดำเนินการห้องเรียนสีขาว นักเรียนแกนนำประจำห้อง มีการจัดองค์กรในห้องเรียนสีขาวในทุกๆฝ่าย มีการจัดองค์ประกอบครบตามโครงสร้างห้องเรียนสีขาว มีแหล่งการเรียนรู้ การดูแลช่วยเหลือซึ่งกันและกัน มีคุณธรรมจริยธรรม สร้างสรรค์ผลงานด้วยกิจกรรม มีครูที่ปรึกษาสนับสนุนกิจกรรม และการประเมินห้องเรียนตามเกณฑ์ พบว่านักเรียนดำเนินกิจกรรมด้วยการร่วมคิดร่วมทำ เอาใจใส่ห้องเรียนน่าอยู่ ผู้เรียนมีความคิดสร้างสรรค์ มีพฤติกรรมอยู่ในกฎระเบียบของโรงเรียน และมีผลการประเมินอยู่ในระดับดีมาก และการจัดกิจกรรมที่หลากหลาย มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับยาเสพติด และทักษะชีวิตป้องกันยาเสพติด นักเรียนมีความพึงพอใจอยู่ในระดับมากที่สุด และพบว่านักเรียนที่เข้าร่วมกิจกรรมมีระเบียบวินัย ซื่อสัตย์ ซื่อตรง ตรงต่อเวลา รับผิดชอบในหน้าที่ และการใช้ทักษะชีวิตร้อยละหนึ่งร้อย สอง มาตรการด้านการค้นหา สองจุดหนึ่ง สถานศึกษามีข้อมูลนักเรียนรายบุคคล โรงเรียนบ้านวังม่วง มีการออกเยี่ยมบ้านนักเรียนครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มีการคัดกรองนักเรียน การทำแบบประเมินต่างๆ ของระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยได้จัดทำข้อมูลนักเรียนรายบุคคลทั้งสองภาคเรียนให้เป็นปัจจุบัน สองจุดสอง สถานศึกษามีการคัดกรอง จำแนกกลุ่มปลอด กลุ่มเสี่ยง กลุ่มเสพ กลุ่มติด และกลุ่มค้า โรงเรียนมีการคัดกรอง มีครูผู้รับผิดชอบหน้าที่คัดกรอง และแยกกลุ่มนักเรียน ให้มีความชัดเจนว่า นักเรียนกลุ่มเสี่ยง นักเรียนกลุ่มที่ใช้สารเสพติด โดยใช้กระบวนการสัมภาษณ์ สอบถาม สังเกตพฤติกรรม ข้อมูลฝ่ายต่างๆ และสรุปผลการคัดกรองภาคเรียนละหนึ่งครั้ง สองจุดสี่ สถานศึกษามีการรายงานการสำรวจสภาพการใช้สารเสพติด ยาเสพติด โรงเรียนบ้านวังม่วง มีการรายงานการสำรวจสภาพการใช้สารเสพติด ในภาคเรียนที่หนึ่ง และภาคเรียนที่สอง ตามแบบรายงานระบบดูแลและติดตาม การใช้สารเสพติดในสถานศึกษา คาตัส สาม มาตรการด้านการรักษา สามจุดหนึ่ง สถานศึกษามีนโยบายในการบำบัดรักษา และส่งต่อหน่วยงานสังกัดสาธารณสุข หรือหน่วยงานอื่น ซึ่งในโรงเรียนได้มีการค้นหาผู้ใช้สารเสพติด พบว่าไม่มี จึงไม่ได้มีการส่งต่อไปที่หน่วยงานอื่น แต่มีการประสานงานกับทางโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ถ้าพบผู้ใช้สารเสพติด จะส่งต่อไปรักษาทันที โดยโรงเรียนมีการกำหนดนโยบายการป้องกันแก้ไขปัญหาการใช้ยาเสพติด และอบายมุข แต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานบำบัดรักษา สามจุดสอง สถานศึกษามีคลินิกเสมารักษ์ จิตสังคมบำบัดในสถานศึกษา โรงเรียนมีการจัดตั้งคลินิกเสมารักษ์ และมีการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานคลินิกเสมารักษ์ การกำหนดขั้นตอนการดำเนินงาน ซึ่งการจัดตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน โดยจะมีการให้คำแนะนำปรึกษากับเด็กนักเรียนในสถานศึกษา ในปัญหาต่างๆ โดยมีการจัดกิจกรรมเพื่อปรับเปลี่ยนพฤติกรรม สี่ มาตรการด้านการเฝ้าระวัง สี่จุดหนึ่ง สถานศึกษามีตู้แดงเสมารักษ์ หรือช่องทางแพลตฟอร์ม ในการรับเรื่องร้องเรียน หรือข้อมูลข่าวสาร ปัญหายาเสพติด มีการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน มีขั้นตอนการดำเนินงานที่ชัดเจน มีบันทึกการรับร้องเรียนเรื่องต่างๆ และการมีรายงานผลการดำเนินงานการแก้ปัญหา สี่จุดสอง สถานศึกษามีการจัดตั้งชมรม ชุมนุมเสมารักษ์ ป้องกันยาเสพติด มีคณะกรรมการดำเนินงานชุมชนเสมารักษ์ และมีการประชาสัมพันธ์ให้ความรู้เกี่ยวกับยาเสพติด ห้า มาตรการด้านการบริหารจัดการ ห้าจุดหนึ่ง สถานศึกษามีนโยบายยุทธศาสตร์ และแผนงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ที่มีประสิทธิภาพครอบคลุมการนำนโยบายสู่การปฏิบัติ ห้าจุดสอง สถานศึกษามีคณะกรรมการดำเนินงาน มีห้องปฏิบัติการโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ห้าจุดสาม สถานศึกษามีการจัดทำบันทึกความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู กับภาคีเครือข่าย ห้าจุดสี่ สถานศึกษามีการดำเนินกิจกรรมร่วมกับภาคีเครือข่ายที่ทำ เอ็ม โอ ยู ห้าจุดห้า สถานศึกษามีการกำกับ ติดตาม ประเมินผล และรายงานผลการดำเนินงาน ผลการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข เรียนรู้ศาสตร์พระราชา สู่สถานศึกษาสีขาว โรงเรียนบ้านวังม่วง ได้มีการจัดทำโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข โดยน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาบริหารจัดการศึกษา เพื่อให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ด้วยตนเอง และเป็นความรู้ที่ยั่งยืน มีประสิทธิภาพ และประสิทธิผล สู่การดำเนินชีวิตตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงของผู้เรียน ผู้บริหาร ครู บุคลากรทางการศึกษา และชุมชนอย่างต่อเนื่อง ขั้นตอนการดำเนินงาน โรงเรียนบ้านวังม่วง ได้ดำเนินการตามรูปแบบการบริหารสู่ความสำเร็จ เรียนรู้ศาสตร์พระราชา สู่สถานศึกษาสีขาว ตามโมเดล สาม หลักการ สอง เงื่อนไข สี่ มิติ ดังนี้ หนึ่ง พอประมาณ ทำให้นักเรียนมีความพอประมาณ สอง มีเหตุผล ทำให้นักเรียนมีเหตุผลในการตัดสินใจ สาม มีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดี ทำให้นักเรียนมีภูมิคุ้มกันในตัวเอง สามารถปฏิเสธคำชักชวนที่ไม่พึงประสงค์ได้ ภายในสองเงื่อนไข เงื่อนไขความรู้ ทำให้นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจ เรื่องยาเสพติด และตระหนักถึงโทษของยาเสพติด เงื่อนไขคุณธรรม ทำให้นักเรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ และห่างไกลจากยาเสพติด และอบายมุข โดยได้ดำเนินการตามหลักกระบวนการบริหารจัดการแบบ พี ดี ซี เอ Plan การวางแผน ขั้นที่หนึ่ง ประชุมชี้แจงคณะครู เพื่อรับทราบนโยบายการดำเนินงานสถานศึกษาพอเพียง หลีกเลี่ยงยาเสพติดและอบายมุข ดู การนำไปปฏิบัติ ขั้นที่สอง แต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ขั้นที่สาม ประชุมชี้แจงคณะกรรมการสถานศึกษา และผู้ปกครอง เพื่อรับทราบนโยบายการดำเนินงานสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ขั้นที่ สี่ จัดทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือระหว่างผู้บริหารโรงเรียนกับนักเรียน ผู้ปกครอง ผู้แทนจากโรงพยาบาล สถานีตำรวจ แกนนำผู้ปกครอง องค์การบริหารส่วนตำบล และโรงเรียนภาคีเครือข่าย ขั้นที่ ห้า ประชุมชี้แจงคณะครูและนักเรียน เพื่อดำเนินกิจกรรมสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ตามยุทธศาสตร์ ห้า ด้านประกอบด้วย หนึ่ง ด้านการป้องกัน สอง ด้านการค้นหา สาม ด้านการรักษา สี่ ด้านการเฝ้าระวัง และ ห้า ด้านการบริหารจัดการ เช็ค การติดตาม ขั้นที่ หก จัดทำแบบประเมินความพึงพอใจในการดำเนินสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ขั้นที่ เจ็ด นำแบบประเมินสอบถามความพึงพอใจ ต่อการดำเนินงานสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ของครู ผู้ปกครอง ชุมชน มาสรุปผล แอค การปรับปรุง ขั้นที่ แปด สรุปและรายงานผลการดำเนินงานสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ต่อสาธารณชนและผู้เกี่ยวข้องทราบ ขั้นที่ เก้า ปรับปรุงแก้ไขและพัฒนาการดำเนินงานให้เหมาะสมยิ่งขึ้น โดยอาศัยความร่วมมือของทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง จากกระบวนการที่กล่าวมาข้างต้น ทำให้โรงเรียนบ้านวังม่วง ได้ดำเนินการพัฒนานวัตกรรม ส่งเสริมให้นักเรียนเสริมสร้างทักษะชีวิต พิชิตยาเสพติด โดยใช้กิจกรรมศาสตร์พระราชา จนก่อเกิดความสำเร็จดังนี้ หนึ่ง นักเรียนโรงเรียนบ้านวังม่วงทุกคน ปลอดยาเสพติดและอบายมุข สอง นักเรียนทุกคนได้รับการส่งเสริมการเข้าร่วมกิจกรรมป้องกัน ค้นหา รักษา และเฝ้าระวังให้ปลอดยาเสพติดและอบายมุข สาม นักเรียนมีคุณธรรมพื้นฐาน แปด ประการ ค่านิยม สิบสอง ประการ สี่ โรงเรียนบ้านวังม่วง มีการบริหารจัดการโรงเรียนสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขที่เป็นรูปธรรมชัดเจน และปฏิบัติกิจกรรมห้องเรียนสีขาวทุกห้องเรียน